การที่เราจะพัฒนาสติสัมปชัญญะได้ดีเนี่ยนะ ก็อาศัยการฝึกฝน นะเป็นประจำสม่ำเสมอนั่นเองนะ ทั้งการฝึกปฏิบัติในรูปแบบเป็นประจำนะ อย่างฝึกตามช่วงที่ลงสอนเนี่ยเช้าค่ำเป็นประจำสม่ำเสมอ แล้วก็การฝึกเจริญสติในชีวิตประจำวันในระหว่างวันเนี่ย การฝึกในรูปแบบจะช่วยให้เราตั้งหลักได้ง่ายขึ้นนะ แต่ในชีวิตหนึ่งเนี่ยนะเราจะมีเวลาฝึกในรูปแบบ ก็ไม่มากนะส่วนใหญ่แล้วก็หมดเวลาไปกับระหว่างวันนั่นเองนะ ถ้าระหว่างวันเราปล่อยใจให้ไหลไปกับเรื่องราวในโลกเนี่ยนะ ถึงเวลามาฝึกในรูปแบบมันก็ต้องเสียเวลาชำระล้างสิ่งที่ค้างค้างต่างๆมากทีเดียวนะ เพราะว่าในระหว่างวันก็จะมีสิ่งที่ดึงดูดให้ใจเราไหลไปกับสิ่งต่างๆได้มากนะ ตามอายตนะต่างๆเนี่ยนะการเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการลิ้มรส การสัมผัสต่างๆความรู้สึกนึกคิดต่างๆเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าโลกดึงให้ใจเราไหลได้ง่าย ก็คอยดึงกลับนะตั้งสติทำความรู้สึกตัวขึ้นมาอยู่เสมอ ถ้าเราหวังความก้าวหน้าในการปฏิบัติก็พยายามลดละสละวางสิ่งต่างๆลงนะ เรียกว่าลดการสัมผัสโลกลงนั่นเองนะ เวลาปฏิบัติถ้ามีเรื่องผุดเยอะก็แสดงว่ามันมีเรื่องที่ค้างคาอยู่เยอะนั่นเองนะก็จะต้องเสียเวลาในการชำระซักฟอกต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นถ้าเราสัมผัสโลกน้อยลงมีเรื่องกระทบน้อยลงเนี่ยนะ เรื่องที่หมักหมมในใจมันก็จะลดลงเช่นกันนะ ก็ค่อยๆพิจารณาลดละสละวางสิ่งต่างๆนะ ผลจากการที่สัมผัสโลกน้อยลงแรงดึงดูดของโลกก็จะ ลดลงนั่นเอง พันธะสิ่งยึดโยงความห่วงหาอะไรอาวรณ์การติดข้องกับสิ่งต่างๆลดลงเนี่ยนะ ก็จะทำให้เรามีการสำรวมอินทรีย์สำรวมตนอยู่ภายในมากขึ้น การดำรงสติก็จะมีความตั้งมั่นต่อเนื่องขึ้นนั่นเองนะ เมื่อเราสัมผัสโลกลดลงตั้งสติไว้ภายในได้มากขึ้นนะ ผลที่ตามมาก็คือกำลังสติก็จะทรงตัวได้ดีขึ้นนั่นเอง เมื่อกำลังสติทรงตัวได้ดีขึ้นถึงจุดหนึ่งนะจิตมีความตั้งมั่นมากก็จะแยกกายแยกจิตนั่นเองนะ จากปกติมีทุกขเวทนาเวลาปฏิบัติไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะจิตก็กระสับกระส่าย ก็ไม่สามารถก้าวข้ามทุกขเวทนาได้ แต่พอฝึกไปถึงจุดหนึ่งกำลังสติมีกำลังพอเนี่ยมันแยกกายแยกจิตนะ มันมีความปวดแต่ใจก็ไม่ทุกข์ด้วยใจมีความตั้งมั่นอยู่ พอฝึกมาถึงจุดนี้จะพบว่าเริ่มยั้งตัวอยู่ได้ในขณะที่ร่างกายมีทุกขเวทนาอยู่ การปฏิบัติก็จะมีความเข้มข้นยิ่งยิ่งขึ้นไป พอฝึกไปถึงจุดหนึ่งจนกายเบาจิตเบามีความโปร่งโล่งเบาสบายเนี่ย เข้าถึงความรู้สึกภายในที่ลึกซึ้งลงไปทีนี้ปุ๊บเวทนานี่มันจะมีผลต่อเราน้อยมากเลยนะ ก็จะปฏิบัติ ผ่านชั้นความทุกขเวทนาต่างได้แบบสบายๆทีเดียวนะ การจะไปถึงความโล่งโปร่งเบาสบายหรือความสงบระงับภายใน ตรงนั้นได้เนี่ย ก็ต้องอาศัยการลดการสัมผัสโลกการวางสิ่งต่างๆลงได้มากของหนักของน้อน แล้วก็การฝึกฝน เป็นประจำสม่ำเสมอนั่นเองนะ